สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Rajabhat Talk ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และในช่วงเวลานี้นะคะ บัณฑิตที่กำลังจะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในภาคบ่ายของวันนี้จะเป็นบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีค่ะ และบุคคลสำคัญท่านหนึ่งนะคะที่อยู่ในห้องส่งกับดิฉันขณะนี้นะคะ ท่านเป็นนายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีค่ะ ท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ณรงค์อยู่ถนอมค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
เราก็ได้พบกันทุกปี
ทุกปี
<laughs> ท่านเป็นคนเมืองกาญเมืองกาญจนบุรีนะคะ
ครับ ผมเกิดที่จังหวัดกาญจนบุรี แล้วก็เรียนจบมัธยมศึกษาที่กาญจนบุรี
ค่ะ
แล้วก็เข้ามาศึกษาต่อในกรุงเทพที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คณะวิศวกรรมศาสตร์
ค่ะ
นะครับ
หลังจากนั้นก็มาเป็นอาจารย์ไปเป็นคณบดี
เป็นอาจารย์แล้วก็ได้รับทุนพระราชทานมูลนิธิอนันต์มหิดล
ค่ะ
ไปศึกษาต่างประเทศ จบปริญญาเอกกลับมา
ค่ะ
ก็รับใช้ประเทศอยู่ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์
อืม
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ค่ะ
ตำแหน่งสุดท้ายก็เป็นคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ นะครับ
ค่ะ
ก็ได้ช่วยเหลือกิจการวิศวกรรมของประเทศไทย
อืมทางด้านไฟฟ้าไหมคะ
ปรับเปลี่ยนโครงสร้างไฟฟ้า
ทางด้านไฟฟ้าค่ะ
ปรับเปลี่ยนโครงสร้าง เอ่อของหลักสูตร เอ่อให้เป็นวิศวกร
ค่ะ
จริงๆ แล้วก็ปรับเปลี่ยนแนวคิดของวิศวกรในประเทศไทย
ค่ะ
ในเรื่องต่างๆ
อืม
ว่า เราต้องรับใช้สังคมอย่างไร
ค่ะ
เราต้องมีความซื่อสัตย์ต่อวิชาชีพอย่างไร และต้องมีจรรยาบรรณอย่างไรนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็ไปช่วยกระทรวงอุตสาหกรรมเรื่องของการวางมาตรฐานของผลิตภัณฑ์ไฟฟ้าต่างๆ เพื่อให้เกิดความปลอดภัย
อืม ค่ะ แล้วก็การที่ท่านเข้ามา เอ่อ เป็นนายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีเนี่ย มันก็ต้องถือว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏเนี่ยเป็น เป็นหนึ่งในภาคีเครือข่ายที่สำคัญของการทำงานขับเคลื่อนระดับจังหวัด
ครับ
นะคะ ท่านมองภาพฉากทัศน์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกสัก ห้า ปี สิบ ปีข้างหน้าของจังหวัดกาญจนบุรีอย่างไร แล้วก็บทบาทของมหาวิทยาลัยอยู่ตรงไหนคะ
ครับ จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยเติบโต เติบโตมาจาก เอ่อ ความร่ำรวยจากของธรรมชาติ เดิมนั้นกาญจนบุรีมีถนนเส้นเดียว จากกรุงเทพไปก็ปลายทางไปไหนไม่ได้แล้วต้องอยู่ที่กาญจนบุรี แต่ว่ากรุงเทพร่ำรวยด้วยอุดมการณ์อุดมด้วย ความสวยงามแห่งธรรมชาติภูเขาแม่น้ำอะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ วันนี้กาญจนบุรีนั้นมีความ นิยมของนักท่องเที่ยวเพราะว่าระยะทางไม่ไกลจากกรุงเทพใช้เวลาเดินทางประมาณ
ค่ะ
สองถึงสาม ชั่วโมง
ค่ะ
ก็ถึงแล้วสามารถไปกลับได้ภายในวันเดียวหรือว่าค้างหนึ่งคืน งั้นทุกเสาร์อาทิตย์คนจะแน่น อันนี้จะเป็นกิจการที่นำความเจริญมาสู่ กาญจนบุรีเพราะว่า ชาวบ้านก็ได้ขายสินค้าผลิตภัณฑ์
อืม
จากสวนผลไม้ต่างๆแล้วก็ผลิตภัณฑ์อื่นด้วยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งราชภัฏการเนี่ย ก็ได้เข้าไปช่วย ให้ชาวบ้านนั้น ได้สร้างผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ แล้วก็
ค่ะ
สามารถมี ความสวยงามเพราะว่าคนซื้อเนี่ยชอบซื้อของไปฝาก
อืม
ไปฝากคนที่นับถือกันใช่ไหมก็อยากได้ของที่ดูดีแล้วก็ราคาไม่แพง
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ราชภัฏการก็เข้าไปช่วยมากเลย ผมว่าข้างหน้าเนี่ย กาญจนบุรีจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญแห่งภาคตะวันตกนะครับเพราะว่าก็ขยายกิจการไปมากขึ้น
ค่ะ
สมัยก่อนนั้นสังขละบุรีอยู่ไกล แล้วก็คนไปไม่ค่อยถึง
ค่ะ
วันนี้ถนนดีมาก
ค่ะ
สามารถไปถึงได้ไม่ใช้เวลาไม่นาน
อ
นะครับ
ื
ก็มีคนไปเที่ยวด่านเจดีย์สามองค์แล้วก็สะพานมอญที่นั่น
มค่ะ ค่ะ
มากมาย บ้านพักที่พักเต็มตลอด
อืมค่ะ
ซึ่งก็ทำความเจริญให้กับคนแถบนั้น
ค่ะ
แล้วก็ กาญจนบุรีกับราชภัฏการเมื่อก่อนนี้ มีความสัมพันธ์กันน้อย นะครับ
อืม
แต่วันนี้ไม่ใช่แล้วเพราะว่าเราให้นโยบายว่า ถ้าราชภัฏการอยากจะร่วมในงานสำคัญในการพัฒนาจังหวัด การราชภัฏการต้อง ต้องมีปฏิสัมพันธ์กับจังหวัดอย่างดี
ค่ะ
ก็โชคดีในช่วง หลายปีที่ผ่านมาที่ผมเป็นนายกเนี่ยประมาณสิบปี ก็ได้ผู้ว่าที่เข้าใจ
ค่ะ
คุยกันและเข้าใจ วันนี้เรามีที่นั่งในที่ประชุมจังหวัด
อื
ประจำอยู่นะครับแล้วก็ได้รับงาน
ม ค่ะ
ที่เป็นการช่วยเหลือผู้ว่าก็บอกว่างานนี้ก็ให้ราชภัฏการทำสิเพราะเขามีนักวิชาการเยอะแยะนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดี แล้วก็ราชภัฏการเนี่ย ได้รับพระราโชบาย จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เรื่องการให้เป็นมหาวิทยาลัยท้องถิ่นนะครับ
ค่ะ
การเป็นมหาวิทยาลัยท้องถิ่นก็แปลว่าชาวบ้านกับราชภัฏการต้องไปด้วยกัน
ค่ะ
ก็ก็ให้นโยบายว่าราชภัฏต้องทำเป็นมหาลัยที่เปิด เปิดให้พับลิกสาธารณะเนี่ยเข้ามาง่าย
อืม ค่ะ
อย่าไปปิดนะครับ ให้เขาได้มา เราก็ต้องสร้างพัฒนาทางกายภาพ
อืม
ให้มันดูสวยงามผมใช้คำว่า Resort University
อื
นะครับ
ม
ทำให้แคมปัสเป็น Resort University ต้นไม้ตัดแต่งให้สวย
ค่ะ
ปลูกต้นไม้มีไม้ดอกก็เคยบอกว่า ราชภัฏการอยู่ในจังหวัดที่อากาศร้อนมาก มีน้ำพุน้ำพุสักแห่งสองแห่งก็น่าจะดีนะ
อืม ค่ะ
ให้นักศึกษาได้รับไอเย็นๆอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ให้ ชาวบ้านได้มาออกกำลังกายเดินออกกำลังกายในราชภัฏ
อืมค่ะ
นะครับก็จะช่วยให้เขามีความคุ้นเคย
ค่ะ
คุ้นเคยกับ
ให้ให้เขามาใช้พื้นที่นะคะของเราให้เป็นประโยชน์ให้เป็นแหล่งสัปปายะ
ครับ เป็นประโยชน์
เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ เป็น Resort University ค่ะ
ครับ ครับ
มีเวลาสักนิดเดียวค่ะ ให้ท่านได้ช่วยแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่ค่ะ
อ้าว
กล้องนี้เลยค่ะ
ครับก็สำหรับบัณฑิตใหม่นะครับก็ต้องแสดงความยินดีกับท่านที่สำเร็จการศึกษาในวันนี้ มหาลัยนั้นมีหน้าที่ ให้ความรู้แก่ท่าน ทุกคน จากก่อนที่ท่านจะเข้ามาในราชภัฏท่านก็มีความรู้อยู่ระดับหนึ่ง แต่วันนี้สำเร็จแล้วท่านได้รับความรู้ระดับสูงอุดมศึกษา แล้วก็นั่นเป็นสิ่งที่ประเทศชาติต้องการ ก็ขอให้ท่านได้ใช้ความรู้ที่ได้รับจากราชภัฏนี้ไปทำคุณประโยชน์ให้แก่ประเทศและสังคม นะครับสิ่งสำคัญที่เราปลูกฝังท่านก็คือ ท่านต้องเป็นผู้มีอะไรนะความอดทน มีความอดทนซื่อสัตย์สุจริตและก็มีจิตวิญญาณสาธารณะ นะช่วยเหลือสังคมนะครับถ้าท่านทำแบบนี้ต่อไปท่านจะ เป็นผู้ที่มีแต่ความเจริญนะครับ
ค่ะ
ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีและก็ได้รับงานที่สมใจทุกคนครับ
ค่ะ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ณรงค์อยู่ถนอมนะคะ ต้องกราบขอบคุณท่านไว้ณโอกาสนี้ค่ะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราก็ล่ำลาคุณผู้ชมไปพร้อมกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ